สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วค่ะ มาถึงร้านแล้ว ไปดูพ่อน้องมะลิเฮ็ดหยังนอ
สู้แต่งานจนเมื่อยมอยนั่งจางเห็นแสงตะเวนจางจาง
อุ๊ย Oh my god.
คิดฮอดบ้าน
เอา พ่อได้กีตาร์ใหม่มาอีกแล้ววะ
แม่ดูสิ
สวยแท้อะ
พี่ถามว่าเบิง เพิ่นเอามาให้อีกแล้ว
อุ๊ย
โคมไฟ
กีตาร์โปร่งไฟฟ้าพร้อม
โอ้คอ 41
นี่ สวย
แล้วดูสิ่งที่เขาให้มาด้วย
ไหน
อ๋อแล้วแบบ
ให้เบิร์ดทันอ่ะ
แม่นครับ
ป๊าดเขาเจ้าคือให้หลายแท้
tuner ด้วย แบบจุกๆแบบขายเอามั่นมาวะพอของงงมีสายด้วยนะแม่
โอ้
สายมีที่ปรับคอแล้วก็มีหมุดแถมมาให้ด้วย
สายก็ได้ ป๊าดแถมหลาย
กระเป๋าด้วย เอ้าเบิ้ง
ป๊าด
โคตรคุ้มแล้วฟังเสียงเลย
หมด ไหนเด้อไหนเด้อ
โป่งไฟ
โป่งไฟฟ้า41นิ้ว
เกิดมาไม่เคยมีนี่มันใคร
สีดำ พ่อขอดูลายดิอู้ ลายไทยบอกเขาเอิญคล้ายๆลายไทยเลยสวยอ่ะ
โอ้ยขอบ บุญขอบคุณครับทางร้านพ่อครับ
ไหนลองเสียงสิ อุ๊ยมวน
ยัง แต่ว่าเสียงโอย เสียงใสมาก แบบ คุ้มอะเพราะว่าเกิน
อ๋อ
สู้แต่งานจนเมื่อยมอยนั่งใจลอยลอดหน้าต่าง เห็นแสงตะเวนจางจางคิดฮอดบ้าน โพดโพ
เออเสียงของกังวานดีขนาดมวนมวนมวน
มีหลายแบบหลายสีครับพี่น้อง
เออสีงามอ่ะ
มีหลายสีให้เลือกครับ
ปกตินิ้งบ่มักได้กีตาร์สีดำแต่ว่าอันนี้สวย
สวัสดีค่ะ
เงาสวย
ว่ามักยังไงเดี๋ยวผัวเจ้าดำก็ด้วยเจ้า โป่งไฟ
<laughs> บอกไปสลาปาบ่มักของดำ
แล้วดูครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ เป็นไห้ยังมาเนี่ย แถมมาแบบจุกๆแบบเอาความสะใจบ่
ให้หลายแท้ อันนี้คืออะไรคะ
tuner ครับที่ตั้งสายแถมมาให้ด้วยอย่างนี้เลย
อ๋อ
แล้วแม่ดู
ตั้งสายบ่เป็นคือเฮานี่ก็ตั้งได้แม่นบ่
คาโป้ก็มี อุ้ยแบบเพื่อนนะเอายังมาตั้งกับพวกเขา
<laughs> คืออะไร
กันลายให้ด้วย
โอ้
สติ๊กเกอร์กันลาย
อุ๊ย เออ ดีดี
มีสายพร้อม
เอ้าคือดีแท้
เดี๋ยวขอรีวิวจักชั่วโมงหนึ่งในบริคลิป
โอ้โดนโพด <laughs> แบตคอยสิเบิด
สายพร้อม
คืออะไร
วิธีแกะมุดให้พร้อมน่ารักขนาดนี่ไงเวลาเราเปลี่ยนสายงัด
อ๋อ ป๊าดแถมโพดโพ
โอ้ ที่ปรับคอกีตาร์ครับ
ปื๊ด
เราได้ยังไง
เอาง่ายๆ
เราได้ยัง
ให้อุปกรณ์เกี่ยวกับกีตาร์นี่มาครบเซตเลยเนาะ
ครบเบิดเลยครับ
ครบหมดเลย
เหลือแต่คนดีดกับคนร้องครับมัน
<laughs> อันนั้นเป็นปัญหาของคนซื้อละนะ
โอ้ เจ็บร้อน
<chuckles> ป๊าดหนิงมักแต่แนวตั้งกีตาร์นี่ป๊าดป๊าดป๊าดดูนะคะทุกคนค่ะมีกระเป๋าด้วยนะคะมีกระเป๋าแล้วก็มี
อยากลืม
พ่ออันนั้นคืออะไรอันแหลมๆน่ะคืออะไรอุ๊กระเป๋ากระเป๋าก็บ่ได้ไกลกา
กระเป๋า ยังบ่เบิดตัวนี้ ที่เก็บปิกครับนี่ครับสามารถลอกสติกเกอร์แล้วแปะได้เลยแปะปึ๊บแม่นครับแล้วก็ปิกที่เข้าสามารถเก็บเป็นสีได้เลยครับนี่ก็แถมมาให้ครับแถมมาให้เบิดเลยเด้อ
อ๋อ นี่ล่ะนี่สงสัยอันนี้แหละคือหยัง อืม
นี่ครับเก็บอย่างนี้เลย
อ๋อมันจั่งบ่หายเนาะ
ผู้ลางคนเล่นแล้วปิกเหียปิกหายครับ
โดยเฉพาะเพิ่น
แม่น ก็เลยแบบใส่ปิกบ่เป็นเลย
<chuckles>
แล้วก็เก็บไว้อย่างนี้เลย
อา
เนี่ย
ดีมาก
เวลาเขาจะใส่เขาก็ดึงออก
อา
แล้วมันมีแบบมีกาวไหม
อืม
ก็แปะไว้กับกีตาร์เลยอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้หามุมแปะเลยครับตามถนัดเลยครับ
อืม อือฮึ
ยังบ่เลี้ยวยังบ่เบิดนี่
อิหยังอีกอะ
ชั่วโมงหนึ่งกับบ่เลี้ยวนะ รีวิวสางไง
พ่อตูดออกมาดิตูดกีตาร์ออกมาหน่อยมันอยู่ไกลเกินเออตูดออกมาข้างนอก
ตูดเลยค่ะ เขาไม่เอื้อนตูดเขาเอื้อนหยับ
<chuckles> เออเขาเอิ้นเออยับนั่นแหละ ยับก็ยับโอเคมันอยู่ไกลเกิน
ตูดได้ไง คนบอกไทยนะ
อันนั้นคืออะไร
สายครับ
สาย
สายสะพาย
เอ้า
สายสะพายก็ให้มาด้วย
ป๊าด
เอาเบิร์ครับ
บ่ค่อยเห็นเลยนี่ เพิ่งเคยเห็น
ได้นี่ครับ ออกหากินได้เลยครับพ่ายคุณครับน้ำลงน้ำลานไปรวดครับ
อ๋อ
ได้หมดครับ
อุ๊ยเข้ากันเลยอะ
อย่ามาให้เบิดครับ มีสายสะพายมาให้ด้วย เป็นได
งามงาม
ใส่ให้เลยไปใส่ให้ดูเลย
<chuckles>
ดีใจครับ สนใจใต้คลิปด้วยพี่น้องนะขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าของร้านที่เมตตาส่งมาให้พ่อน้องมะลิรีวิวเด้อจ้าได้ใช้งานแท้ๆแล้วนี่ค่ะ สีก็ถูกกันขนาดสีดำ <laughs>
เนาะใส่สีขาวได้บ่เนาะมันก็สิ
สีดำ
กีตาร์ก็ลอยตัว
อุ๊ยแต่ว่าดำสวยนะคะ เอาอีกจักบาทดูล่ะ เออเราก็บ่ต้องแบกยากเนาะเวลาเรายืนดีดเนาะ นิ้งมัก นิ้งมักตรงลายมันนี่แหละ ลายดูบ้านๆดี
หนาวลมหนาวพัดต้อง อ้ายยังคงทางคน ไกล หนาวหนาวหัวใจ เจ้าจากไป บ่ได้ค่า คิดฮอดเมียเก่าบ่แม่น
เออ พอแล้ว
เพื่อนตอนนั้น
<laughs> เออ สมควร
ว่าแล้ว บ่แม่นร้องบ่ถึก
เอานะครับ เป็นอันว่าดีค่ะ บอกง่ายๆคือดี
คุ้มครับพี่น้อง
คุ้มค่ะ ไปกดเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณเจ้าของร้านนำเด้อค่ะเด้อ <laughs>
คิวแตกร้องเพลงบ่ถึก ร้องไปทั่วที่ปวดบ่แม่น